ฟ้าแดงเป็นตาย้านนะพี่น้อง มันจะมีพายุส่งท้ายซะบ่ ปกติหน้านี่ฟ้าบ่แดงเลย ครับฟ้าแดง ฟ้าแดงฟ้าเหลือง มีเข้าฝน ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พี่น้องเนี่ย อ่ะฟ้าเหลี่ยมยับยับ ทักทายสบายดี เอฟ ซี นะครับเด้อ วันนี้ก็มาเปิดกุ้งพี่น้อง เปิดออกมาแล้ว จักสีมีมอมีจักสีหมานมอหมาน เดี๋ยวจะมาติดตามเบิ่งนำกัน นะครับ เงียบเหลือเกิน สงสัยสิมีแต่น้ำมั้งเนี่ย สวิงแรกพี่น้อง เมื่อไรปันไดวะ มันหมดแล้วบอกว่ากุ้งเนี่ย อ้าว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  ฟุกฟุกฟุก เฉลยครับเฉลย กุ้ง ปูปลา นี่ปลาหมอเทศ กุ้งกุลา พอมีพอมี พอได้กับเข่าพี่น้อง พอได้กินพี่น้องเอ้ย กุ้งตะกาด หรืออีกซึ่งเอิ้นกุ้งรู คงไม่ค่อยหลาย น้ำจืดอยู่ หาน้ำเค็มพุ่นน่ะ เบื่อหลายน้ำทะเลจืดนี่ มันมีของ ญาญาติกันญาญาติกัน แมวพี่น้อง แมวแมวญี่ปุ่น <laughs> มักของดิบ มักหลายกุ้งดิบๆนี่ พี่น้องแมวญี่ปุ่น เต็มเลย นี่บักหนึ่ง เอ้ย อยากยัง นะอันนั้นซีโต พ่อแม่ลูก มักกินของดิบ อันนี้ก็คือทีมงานพี่น้อง ทีมงานแมวญี่ปุ่น <laughs> อ้าวไปใส่อ่ะ นี่ครับ อิ่มแล้วก็นอน น้ำอิ่มก็กิน มักได้ปลาดิบกุ้งดิบเนี่ยดูนี่แซ่บบ่ฮะแซ่บบ่อ่าอิ่มแล้วก็นอนบางนี่เลยอิ่มแล้วบอกคือฮะหมูเลี้ยงแมวก็บ่ไหวพี่น้องแมวก็ต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงกันหนูหลายหลายหนูทะเลเฮ้ยนี่หยังนี่หืมฮะนี่หยังอิ่มแล้วบ่มึงอ่ะฮะนี่เลยอิ่มยังนะแซ่บบ่แซ่บบ่หืมแซ่บบ่เนี่ยแซ่บบ่หืมตาแป๋วแซ่บบ่มึงเนี่ยแซ่บบ่มึงเนี่ยใส่มาหืมไปวะอิ่มยังอ่ามักได้ถ้าสู้เนี่ยอันนี้ก็คือปูแป้นนะพี่น้อง ปูแป้นก็คล้ายๆปูนาตัวตัวเป็นแบนเป็นปูน้ำก้อยแห้งพี่น้องเนี่ยโลอาทิตย์สองร้อยสามร้อยอันนี้กุ้งตะกาดต้มเค็มต้มตำทีละหน่อยตักเทือที่สองพี่น้องในกำกงมาอีกตัวหนึ่งอ่ะอ่าอ่าอ่าโอเคครับ กุ้งปูปลาคือเก่ากุ้งปลาอันนี้ก็คือปลาหมอเทศนะครับเด้อบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นปลานิลอันนี้เป็นปลาน้ำเค็มหรือปลาน้ำก้อยครับเนี่ยปลาหมอเทศปลาว่าที่เจอเจอแบบนี้อันนี้ก็คือใหญ่สุดของปลาหมอเทศนะครับเนี่ยเพราะว่าปลาหมอเทศเนี่ยมันสีบ่ใหญ่คือจังปลานิลมันปลาน้ำเค็มมันสีบ่ใหญ่ครับถ้าปลานิลมันสีตัวตัวใหญ่กว่านี้อันนี้ก็คือตัวผู้ครับตัวผู้มันสิปากเจอบ่น่ะนี่คือปลาหมอเทศ นั่นก็คือปูไข่พี่น้องเอ้ยฟุกปูไข่ตัวนึงอ่ะ อันนี้ก็ กล้ามกงหมอตัวนี้ พอได้พอได้พี่น้องพอได้ กับเข่าได้เมื่อนี้ นี่ก็คือผลงานสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายจะเป็นปูเนื้อ หาหกตัวครับเนี่ย ปูเนื้อกล้ามใหญ่ๆแน่นๆ ในปูไข่มาตัวหนึ่งมีจังใดวะเนี่ย ส่วนเราจะเป็นปูเนื้อพี่น้องเนี่ย แน่นๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่ง โอเคเฮ็ดคลิปจังดอกพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดคลิปหยังเบิดมุกสิเฮ็ด จังไดก็ขอขอบอกขอบใจผู้ที่มาติดตามรับชม น้ำหลายๆ ขอได้ คาน้ำเก๊กฮวยพี่น้อง <laughs> น้ำเก๊กฮวยดิ ขอได้น้ำเก๊กฮวย ปูกับบ่ใครมีราคาหรอกพี่น้องเป็นตัวตัวผู้ ถ้าเป็นตัวแม่ก็จะมีราคาอยู่เนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับ